อย่ามาพ่อตัวไอ
พ่อ พ่อเบื้องนี้
ครับ
นี่ห้อยตีนกา
ข่อยบอกเกี่ยวข่อยบ่ได้บอก
โอ้ย
ว่าแล้วเจ้าจะไปแย่ห้างแตนวะ
เอามันบ่เป็นแต่ยืนไกลตัวอีนี่แม่
โอ้ย
เดี๋ยว
อย่ามาทวงพ่อลุงเด้อ
ลุงบอยว่ามีห้อยเลยจ้ะ
เออหนาเนียนเลยเป็นบ่
แมนจ้ะ
มีแต่ห้อยหยังสัน
มีแต่ห้อยฉีดโบท็อกซ์จ้ะ
สีดไล่จนเข่งจนตึงเขาว่า
อีลา
แต่สิไข่เนี่ย
อันนั้นมันเป็นห้อยสีดบัวทอก
เอาห้อยยังล่ะพ่อ
ห้อยฝ่ามือปลาแอน
แสดงว่าความจริงได้ไปบ่เป็นเลยได้ไอ้
บ่ปากเลย
อีหลีติไอ้เจ้าถือฝ่ามือเมียอีหลีติมาเสียสัตว์เกิด
เอานั่งเราบัดนี้เศร้าเราบัดนี้เอา
จะได้นั่งถาม
ถามลุงบอยด้วย
ลุงบอยจ้า เจ็บบ่
ปาดแต่ขนาดพ่อแม่ตีก็บ่เจ็บปันนี่เลยเขาบ่ได้ตีแห้งดอกเขาสู้หน่อยๆมันบ่ได้เจ็บใบหน้าเด้มันเจ็บหัวใจพี่เกิดเป็นคนมาบ่เคยยอมคนจากเทียแหม่โตได้ไปเห็นปลาแอนโตบอกปลาแอนในเด้อว่า
อีลาเป็นนางไงลุงบอยเป็นนางไงลุงบอย
เอ้ามันคือสีโศกใส่กันเลยเนาะ
เขาอยากฟังอยู่นี่เขาบ่มีครูจะคน เป็นอุวิทยาท่านให้หัวเล็กเด็กน้อยแน่
เฮ้ไปแอนเศร้าเขียดไว้จากผู้สาวอุดรหลายปานนี่
โอ้ยไล่สดนี่มู่เจ้าหามตัดออกไปทั้งนอกเป็นเด็ดขาดแล้วข่อยพิษกันกับเมียนี่
บ่ท่านแล้วไอ้บ่ท่านแล้ว เรียบร้อยแล้ว
หมอลำเสียงแจ๋วสิรับผิดชอบชีวิตข่อยได้บ่คันเขาบ่ให้ข่อยอยู่น้ำนี่ข่อยบ่มีหม่องไปเลยเด้เนี่ย
ลาคือเห็นผู้สาวบ้านเสี่ยง
โอ๊ย
ไปเอาบาด
อีหลีล่ะลาผู้สาวบัดเสียงมันจะพูดงามโดยเฉพาะอยู่แถวเซเว่น
เอาไอ้แมน
ครับ
สรุปว่าอีหน่อยๆคำว่าตาไส้มาฟังหาบงแรกนี่แมน
เอามันเป็นความไอ้เบาอีหล่าเอ้ยพ่อจะบอกสู่ฟัง
นั่น
ฟังสองหาโมงแรงนั่นพ่อก็เห็นคือกัน
โอ้ยลุงลุงลุง
เป็นลุง
ลุง
แมน
เอาพ่อปั่นลุงเหรอตี
แมน
ลุงก็เห็นคือกัน
แมนเดี๋ยวขอโทษเด้ออยู่ในห้องมันก็พอเบิ่ง
เอาแม่หนังบัตร
บ่ไปเอากระจกมาซองเบิงมันเป็นน้ำไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กันคักเนาะ
หยุดเจ้าอย่าเปลี่ยนเรื่อง
เดี๋ยว
เมื่อกี้เว่าเรื่องผู้สาวมาส่งเจ้าอยู่บ้านเฉียงเขียวอยู่
เออ
เออ
เศร้าอย่าเศร้า
อีหลีได้ล่ะลุงเห็นกับตาเลยเพราะลุงบอยเอาผู้สาวขี่มอเตอร์ไซค์มาส่ง
เดี๋ยวมันก็กางเกงกูแตก
โอ๊ย มันก็ดู
นี่ล่ะมองขายเสียงแจ๋ว
ใส่เบิ่งกัน
แต่อีนี่กล้องซูมเข้ามาครับเข้ามาซูมเข้ามาเลยฮะ
ลูกหลานบ่ต้องแนมมา
อย่าเว้าเรื่องนี้ดอก
หาป้าลูก
มันน่าซิวน่ากวนมันบ่แม่นเรื่องเว้าเล่นอีหลีเด้ แอนอรดีน่ะมันบ่ได้คือชาวบ้านชาวเมืองเด้ ธรรมดาเด้อยู่กับหมู่กับพวกนี่คือจังบ่เป็นหยังเด้แต่ว่าอยู่กับกูสองคนนี่มันเป็นปัญหาน่ะ บ่ได้นอนดีจักมือ
ไอ้อีหลาท่วงนั่นลุงบอยมันเป็นหยังขึ้นแต่
บ่สงสัยสันนิดนี่
สงสัย
แต่งหน้าอยู่ในห้องมันคือพ่อเบิงอยู่ บัดมันถือไฟแกงมันมิตรปูหนาอยู่เหี่ยว
ออล่าขึ้นตี
ก็เลยเห็นไหบันเชียงเนาะครับ
เอา
ไอ้บอยก็ได้
มันเป็นน้ำไฟหรือมันเป็นน้ำหยังเด้อเนี่ย
มันเป็นนักอัตลักษณ์
บอกอยู่นี่เขาผู้ดีเป็นบ่
เฮามาเล่นบันเชียง
โอ้มาเล่นมันเชียงแล้วเกาเมิดติ
วัตถุโบราณพระเจ้าศูนย์ร่วมวัตถุโบราณอยู่นี่
บ่ได้นาคือหมอบ่
ฮะ
บ่ได้นาคือหมอเนาะ
บ่ได้นาคือหมอ
คือหยัง
นาคือหมอถือทับ
นกนกละ
บ่ได้บ่ได้
บ่แม่นหมอถือทับ
แม่นางขันหัวหน้า
ไฮไลท์บันเสีย
ไปหัวหน้าวงกับหลานขอไปเว้ากัน
บอนี่แม่อันนกพงศกรถามเนี่ย
ถามว่า
แม่นกับแต้วสุกัญญาตะกี้เพิ่นเป็นพระเอกคู่ขวัญอยู่ระเบียบวัฒนศิลป์เหตุคือไอ้บ่กล้าถามเพิ่นแต่ก่อนอยู่น้ำเพิ่นมาอยู่รุ่นเพิ่นเด้
ถามคอยก็ได้
เออถาม
คอยนั่งเต้นเดียวกันกับเรา
เข้าเจ้ามักกันยี่หลีติ
บอไปคุณแม่กับลูกสาว
โอ้ยจบเลย
ฮะ
จบเลยแฟนคลับน้ำมามือนี่
ฮะ
น้ำมาว่าสิแม่นจินแม่นกับแต้วจบเลยมือนี่
เอา
เดี๋ยว
ฟาดก่อนกับหัวตา
กับคุณแม่กับคุณแม่อ่ะคอยเว่าผิด
เออ
โอ้คอยเว่าผิดคอยเลิกเข้าคอยเห็นหน้าเจ้าเป็นยิ้มสมฤดี เป็น
ปาดไอ
เขาบ่ได้หักกันอีหลีดอก แต่ว่าเวลาเล่นอีหลีแล้วมันเขาน้ำเขาเนื้อ
โอ้
เขาเป็นครูพระครูนางที่ขาดกันบ่ได้
เขาน้ำคือไก่ตีนี่ติ
โอ้ตลกดีเนาะหัวหน้าเจกันร้อยดีเนาะค่ะ
ตลกดีอยู่ผิดแต่ว่าคนบ่หัว
คอยก็สงสัยอันเดียวนั่นละ
เออ
ที่แรกคือมีข่าวว่าสิร่วมวงกันสันเด
นั่นล่ะ
ว่าสิเป็นปีเฮ็ดร่วมกันคอยก็เรียกว่าเอาไอ้แม่นแบบใดนี่เออแบบใดก็ทะเบิงโลด
อยากฮู้บ่เป็นหยังจังตกลงกันบ่ได้ที่แรกว่าสิร่วมวงกัน
เบ้าเลยเบ้าเลย
อันนี้ก็สิเป็นนางเอกอ้ายก็สิเป็นนางเอกก็เลยบ่ได้เลย
เป็นจังซั่น
เห็นบ่มันเลยบ่ไปใส่มาหลัง
เออเฮ็ดไผเฮ็ดมันล่ะลาไป หากินไผหากินมัน
ตาเฮา
มันเป็นลักษณะนี้ไปมุกกูก็ไป
ไปใส่ อย่าเข้าไป
อันบ่แม่นจูงมือกันไปกันสิไปเป็นนางเอกคู่บอกค่ะนั่น
เฮ้ยนี่มึงเคยเว้าไปเนาะมึงเห็นแอนอรดีขายสุดปะ
เออ
ทำไมคะ
กูไอเอฟมาสามตัว
มี
เอฟ
สิมาให้นางเอกติ
เอฟมาให้กูใส่เองนะ
ไปเริ่มบ่แปลกใจแล้วพอเห็นหัวหน้าบ่อยว่าเราบ้าไข่อ่อนเราอมอ่ออยู่แม่เมืองบ้าน
เป็นไง อมอ้อยัง
ไปเห็นแล้ว
แล้วว่า
เอาเราบอกใคร
โอ้
เราอมให้แม่นไอายเป็นเราไอายกับอมคือกัน
อมไข่ทีละ
ให้แม่นรอเขาจะไม่ได้ไปไข่อ่อย่อไปได้ไป อมอ้อย่อ
ระวัง
เปลี่ยนไปทั่วทิพย์
ระวังทั่วลงเด้อสู เมื่อนี่
เออ
มาใส่เสื้อผ้าบอกว่าให้เตรียมมาเป็นแบบลำวงมาสั่น
ค่ะ
จ้า
ลำวงอุดรธานีเด้บ่แม่นลำวงสระบุรีเขาก็ต้องมีลำวงตัว
โอ้ แมนบอ
คันว่าลำวง
บ้านเชียงมีสาวลำวงหลายบอ
สาวลำวงหลายเดี๋ยวจะไปเอิ้นออกมาให้
ไปเอิญมาอยู่นี่
สาวลำวงมาลา
เอางามๆสวยๆเอางามๆคนนางเอก
สาวลำวงมามามานี่
สาวบ้านเชียงตะเกาบ่ผาดดิ
เสียงแจ๋ว แมน
ผู้สาวซ้ำน้อยเท่านั้น
สาวซ้ำน้อย
จะต้องหาสาวซ้ำน้อย สาวขึ้นไหม
บ่16กับ18 ปี